สวัสดีทักทายกับคุณผู้ชมนะครับนะฮะคลิปนี้พี่ป๊อปปังปังนะฮะพามาชมบรรยากาศงานบวชนาคเบสหรือว่านาคทำนบเหมือนละม้ายนั่นเองนะครับ ซึ่งนาคเบสนะฮะเป็นลูกชายของคุณสมชายเหมือนละม้ายนะฮะซึ่งคุณสมชายเหมือนละม้ายเนี่ยก็เป็นพี่ชายของพี่ป๊อปปังปังนั่นเองนะครับ
นะครับที่เดินทางมานะครับอาหารการกินต้องบอกว่าไม่ได้อดไม่ได้อยากหรอกนะครับเลี้ยงดูปูเสือ เป็นอย่างดีเลย
พี่ป๊อปปังปังขอเก็บบรรยากาศในช่วงเช้านี้นะฮะซึ่งจะพานาคเบสเนี่ยนะฮะไปทำการอุปสมบทที่วัดทุ่งประทุนนั่นเองนะครับก่อนที่จะเคลื่อนขบวนนะฮะพานาคเบสไปอุปสมบทที่วัดทุ่งประทุนนะครับบรรยากาศช่วงเช้าก็ต้องทำการถ่ายภาพกันไว้ก่อนนะฮะเพื่อจะได้เก็บภาพความประทับใจนะฮะเอาไว้อยู่ในความทรงจำของเรานานๆนะครับ โอ้โหนะฮะคุณสมชายเหมือนละม้ายนะครับนะฮะเจ้าภาพซึ่งเป็นพ่อของเจ้านาคเบสนะฮะมายืนเท่อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับก็ทำหน้าที่ของเจ้าภาพนะฮะมาต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะครับ เราไปดูบรรยากาศของการถ่ายภาพเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกนะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับของเจ้าภาพที่ชื่อว่าพี่ดอนสมชายเหมือนละม้ายนะครับ
ครูเอ๋พี่บอยเรียกเข้ามาถ่ายรูปก่อนครับครูเอ๋ ครูเอ๋ถอยขึ้นแป๊บนึงครับ เออ แล้วก็พี่น้องที่เดินทางมา ครูเอ๋มานี่ครับครูเอ๋มา เออลุกเลย
ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะครับนะฮะที่จะนำนาคเบสนะฮะไปทำการอุปสมบทที่วัดทุ่งประทุนนะฮะอันนี้เจ้าภาพเราก็เตรียมสะพายบาตรนะฮะอุ้มพระไตรกันนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะเคลื่อนขบวนกันแล้วครับคุณผู้ชม ก็ต้องช่วยกันละฮะคนละไม้คนละมือนะครับช่วยกันหยิบช่วยกันจับนะฮะอัฐบริขารนะเพื่อจะนำเจ้านาคเบสเนี่ยไปทำการอุปสมบทกันนะครับ หน้าที่รถแห่ของวันนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของชาญชัยวอลเทคนั่นเองนะครับนะฮะถือว่าเป็นรถแห่ที่ได้รับมาตรฐานอันดับต้นๆของเมืองไทยกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม
ชาวไทยนะครับทีมงานก็ ลงไปตลอดนะครับเราก็ สุดนะครับในการถ่ายรูปก็ขอ ให้เลย คุณรถเลย ทุกท่านเลยครับขึ้นรถได้เลยครับ เอารถไปจอดที่วัดครับแล้วเราก็เดินกลับมาร่วมกัน ครับเพื่อมาร่วมด้วยช่วยกันครับมีงานการก็สามารถที่จะบอกกล่าวกับทาง อาหาร ประมาณที่หน้าโรงเรียนทุ่งประทุนครับ ครับ เอาไปเลยนะครับออกเลยนะครับทีมงานรถแห่ออกได้เลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตามหลัง ภาพยนตร์ รถแห่เป็นตุ แม้แต่กระทั่งเครื่องเอากันแบบครบวงจรครับพัดลมแอร์พัดลมติดต้นครับเรามีบริการหมดทีมงานออกมาแล้วครับจากเราสามารถที่จะประสานให้ท่านได้แน่นอน
จัดเตรียมกันเป็นที่เรียบร้อยก็ออกเดินทางนะครับนะฮะพาเจ้านาคไปอุปสมบทที่วัดทุ่งประทุนนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวผมยังพรุ่งนี้เช้านะครับเพราะว่าการ
บรรยากาศงานอุปสมบทนะฮะตามต่างจังหวัดก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้นะฮะทุกคนก็เปรียบเสมือนเป็นพี่น้องกันนะครับให้ความช่วยเหลือร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ
ดวงจันทร์ในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่คงต้องร้าวร้อนเธอมากับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา
นะทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะมีความสุขแล้วก็สนุกสนานนะฮะกับการได้ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ร่วมกันนะครับ
ดวงจันทร์ในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่ไม่คงต้องร้าวร้อนเธอไปกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเราน้ำตาล่วงไหลล่วงลงหัวเขาตัวเราแค่เพียงชาวดิน
เราเพียงชาวดิน
ช้ำจนชินแล้วก็ติดเดือนดาว
ช้ำจนชินเพราะที่เดือนดาว
และอีกหนึ่งสิ่งที่คู่กับงานอุปสมบทตามบ้านต่างจังหวัดนะฮะก็คือนางรำนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศของนางรำกันนะครับ
แต่คุณกับหนึ่งคำไม่จดไม่จำช้ำใจพันคอยยืนวนเวียนเป็นวันในมันคอยนอนยังจะมา จากเรื่องของเธอคืนจำทนฝืนฉันนอนเสียแล้วเธอ ลาลาลา ลาลาลา อยู่
และตอนนี้นะฮะขบวนแห่นาคนะฮะก็ได้เดินทางมาถึงวัดทุ่งประทุนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็อยู่ภายในอุโบสถของวัดทุ่งประทุนนะครับนำโดยพี่ดอนและก็เจ๊ถมนะฮะซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเจ้านาคนั่นเองนะครับ พาทุกคนนะฮะมาชมบรรยากาศของการแห่นาครอบอุโบสถนะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการโปรยทานนั่นเองนะครับทุกคน
คุณแม่บอกว่าว่าขอ
คลิป หน่อย โอเค
ฝีมือน้องรักนั้นคงเข้ากันให้ยืนรวมกันที่คงนอนว่า แก้ม นี้แดงอะไรจ๊ะ อยู่กินกับใครไม่มาหรือเพื่อนไม่ได้ ฝีมือน้องรักนั้นคงเข้ากันให้ยืนรวมกันที่คงนอน ไม่ลืมง่ายๆของร้ายเสียดายความเดิมเดี๋ยวคนเขาลืมเดินไปทั่วบ้านเรา ไปดูดาวโอ้ตัวข้างเรื่องนี้ก็ได้งานพอแต่งงานมาเราว่าเกิดดี เอาจะตั้งไว้อยู่ฝั่งซ้าย
เอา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  ไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวนี้เขาถวายในโบสถ์เอาเขาถวายในโบสถ์ไปอ่ะ เออเขาถวายในโบสถ์ ว่าให้ทุกๆเลยนะถ้าเพี้ยนเดี๋ยวนั้นนะ เต สัพพัง สัพพังอภราทัง ธรรมะทเม พันเต มยาก เอายืน
เมื่อทำการขอขมาเสร็จนะครับทุกคนนะฮะตอนนี้ก็เข้าสู่บรรยากาศของการพาเจ้านาคนะฮะเข้าสู่อุโบสถภายในนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับกับการนำเจ้านาคเบสนะฮะมาอุปสมบทที่วัดทุ่งประทุนนะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของภายในพระอุโบสถนะฮะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะมีความสุขกับการได้ทำบุญในครั้งนี้มากๆนะครับ ทางช่องพี่ป๊อปปังปังก็ขออนุโมทนาสาธุกับงานบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบสวัสดีครับ